มาแล้วครับนะ ยาริส เอทีฟ ครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ คันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน นะ ฟังไม่ผิดครับ เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น ถ้วนครับ สามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อน แปดพัน คันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ป้ายทะเบียนสวยด้วย หนึ่งเก้าสามห้า เป็นป้ายกรุงเทพแล้วเรียบร้อย ล้อแม็กซ์สวยๆปัดเงาครับ ให้ดูก่อนนี่ครับนะ เป็นสี two-tone ครับนะ ปัดเงาแล้วเรียบร้อยพร้อมกับยางดันลอปครับนะ สวยๆ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมา ภายในแจ่มๆหายากครับให้ดูก่อนนี่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะ เป็นเบาะหนังสีดำครับนะ กับตัดกับสีผ้าครับนะ สีสวยระบายความร้อนได้เร็วแน่นอน พร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ หน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะ ด้านหลังครับนะ บอกเลยว่าชุดแต่งจัดเต็มครับนะ สเกิร์ตบวกสปอยเลอร์ครับนะ สีสวย สเกิร์ตเป็นของ Formula อ่า สีสวยนะ ใครอยากได้ติดต่อมา รายละเอียดรอบคันอย่าไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผมอยู่นะครับ แมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็มี ยาริส เอทีฟ ครับ เป็นตัวซีดานสี่ประตูนะ สีสวยครับนะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ครับ เพิ่งเข้ามาเลยนะ เพิ่งเข้ามากลัวจองไม่ทันกัน รีบเอามารีวิวให้ได้ดูกันครับ ดอกเบี้ยต่ำสุดของเรา สองจุดสามเก้า นะ เรามีให้เหมือนกัน ใครอยากฟรีดาวน์ติดต่อมานะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่ด้านล่างแล้ว หรือลูกค้าอยากสอบถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหม ผมทำอาชีพนี้ ผมเป็นเกษตรกร ผมรับเงินเดือนเท่านี้ ผมติดนั่น ผมติดนี่ ผมสามารถซื้อรถได้ไหม โทรมาปรึกษากันครับนะ ไลน์อาจจะช้านิดนึง ผมอาจจะไม่เห็นนะ ถ้าอยากได้ ถ้าอยากสอบถามจริงๆ ให้โทรมานะครับนะ บอกเลยว่าไม่ถึง สิบ นาทีนะ เดี๋ยวผมสแกนให้ว่าสามารถซื้อรถได้ไหมนะ สีสวยอย่างนี้หายากครับนะ เป็นรถ เพิ่งเข้ามานะ เป็นรถเพิ่งเข้ามา คันนี้สีสวยชุดแต่งจัดเต็มครับ สเกิร์ตเป็นของ Formula ครับนะ สวยๆ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้ด้วย ตัวกระจกนี้เป็นสีดำตัดกับสีแดง ถือว่าโอเคนะ ถือว่าสวยเลย สภาพเดิมๆแรกเข้าแบบนี้ครับ นี่เลยนะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ตัวแก็บครับระหว่างกันชนกับตัวรถครับ ไม่มีอ้าแน่นอนนะ ล้อแม็กสีสวยขอบ สิบห้า ยางดันลอปปี ยี่สิบเอ็ด ครับนะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ให้ดูก่อนสภาพนะ รอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีนะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อครับนะ ซุ้มโช้ค ตัวโช้คครับอ่าอยู่ในสภาพดี สีอาจจะแตกนิดนึง เดี๋ยวผมเก็บงานให้ในส่วนนี้ แล้วก็ตัวสีการแต้มจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิม ด้านหน้าครับนะ ตัวโคมไฟนะ เป็น แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับ พร้อมกับตัว Daytime แบบ Gliding สวยๆนะ ไฟเลี้ยวเป็นหลอด multi reflector ครับนะ ด้านล่าง โอ้โหนะ สีดำเป็น Piano Black ครับนะ สวยไหม ผมว่าสวยนะ สันเหลี่ยมฝากระโปรงครับ คมๆ ไม่มีชนหนักมาแน่นอน นี่คือสภาพแรกเข้านะ ยังสวยขนาดนี้นะครับนะ ถ้าชงนี้จะสวยขนาดไหน เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน นะ เลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน ฟังไม่ผิดครับนะ เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน รถที่นี่ครับนะ เก้าสิบ เก้าสิบ เก ก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเลขไมล์ต่ำกว่า ห้าหมื่น นะ เลขไมล์ต่ำกว่า ห้าหมื่น ทั้งนั้นเลยเรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันครับนะทั้งตัวซีดานหรือตัวแฮชแบ็กนะเรามีหมดครับนะสีสวยหายากตัวไฟเลี้ยวโอ้โหแจ่มๆนะรอยเบียดมอเตอร์ไซค์ไม่มีเลยนะสภาพสีสวยกันสาดสีสวยนะพูดสวยเยอะจังครับนะรถสวยจริงๆครับนะผมไม่ได้โม้นะผมพูดจริงนะแล้วก็ในส่วนของล้อหลังฝั่งซ้ายครับนะล้อแม็กปัดเงาสีทูโทนของแท้ เป็นล้อแม็กอลอยนะของแท้จากโตโยต้านะไม่ใช่ล้อแต่งนะครับนะของแท้ ผมแนะนำนะอย่าไปเปลี่ยนนะครับนะรู้ไหมมือสองราคาเท่าไหร่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะของแท้นะ อย่าไปเปลี่ยนนะหรือใครเปลี่ยนให้เก็บล้อเก่าไว้นะครับนะอ่าแล้วก็ตัวโช้คครับอ่าการเก็บท่อของเหลวท่อเบรกท่อสายไฟต่างๆนั้นอยู่ในสภาพดีตัวท่อเบรกไม่ฉีกขาดแน่นอนนี่ครับนะ สภาพแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะตัวซุ้มสีสวยสเกิร์ตครับนะเป็นของฟอร์มูล่า โอ้โหนะจัดเต็มครับนะสเกิร์ตด้านหน้าเต็มใบด้านข้างเต็มใบครับนะด้านหลังเต็มใบพร้อมกับท่อหล่อครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยสามใบสวยๆครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับสปอยเลอร์นะติดตั้งถือว่าโอเคถือว่าสวยเดี๋ยวผมเก็บงานให้ในส่วนนี้แล้วก็สภาพของฝั่งขวา สันเหลี่ยมคมๆแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดเลยนะโอ้โหนะ ผมชอบมากเลยนะ ผมชอบสเกิร์ตมากเลยนะสวยมากนะครับนะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กก็สวยๆทั้งสี่ล้อรอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีเลยนะ นี่ครับนะสันเหลี่ยมอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่นะเก็บระหว่างกันชนด้านหลังแล้วก็ตัวรถครับไม่มีอ้าแน่นอนรถที่นี่คัดเกรดอยู่แล้วครับนะเกรด A ครับไม่ใช่ว่าเอาเกรด B เกรด C มาทำเป็นเกรด A ขายนะเสียชื่อเต็นท์หมดครับนะ บอกเลยว่าที่นี่ระดับคุณภาพล้วนๆครับนะเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับนะ ตัวฟิล์มนี่เป็นของไฮคูนะเป็นฟิล์มแท้ครับนะมาในขนาดฟิล์มเดี๋ยวผมดูให้ประมาณหกสิบนะหกสิบถือว่าไม่หนาเกินไปนะและก็ไม่บางเกินไปกลางพอดีครับนะขับตอนกลางคืนนี้สบายตาอยู่แล้วแล้วก็ในตัวกระจก เป็นกระจกแท้จากโตโยต้าครับนะปั๊มดำมาเลยผมเดินดูให้รอบคันแล้วได้กระจกแท้ทั้งหมดครับแล้วก็ในส่วนของกันรอยเป็นโครเมียมแท้ไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะอยู่ในสภาพดีสันเหลี่ยมครับนะตัวคาน C ให้ดูก่อนนี่ครับนะ ตัวเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยแล้วก็คานคาน B บานพับบนกับล่างครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี้คมกริบอยู่แล้วผมขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะ นี่ครับนะจุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะสีเดียวกันกับตัวรถตัวยางไม่มีการเสื่อมสภาพแล้วก็ตัวเบาะครับนะเป็นสีดำนะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเป็นผ้าครับนะ ระบายความร้อนได้ดีครับนะถ้าเป็นผ้าตรงนี้จะไม่ใช่หนังกลับนะจะเป็นผ้าพร้อมกับเบาะครับนะอยู่ในสภาพดีเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัวพร้อมกับนี่ครับนะตัวพรมของเขานะอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรครับนะจะเป็นพรมแท้ครับของยาริสนะสภาพของหลังคาครับนะเป็นสีดำนะออกดำๆจะไม่ใช่สีครีมแล้วนะดูแลทำความสะอาดง่ายครับ ตรงนี้อ่าเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ จะไม่ใช่ soft touch นะ แต่เขาทำตะเข็บมาให้เหมือนได้นะ สวยๆครับนะ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าแจ่มๆนะ สภาพหลังคาแจ่มๆคีบฉลามครับนะ สวยๆ นี่เลยนะกลัวจองไม่ทันการ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะ สี่แสนหนึ่งหมื่น ถ้วนครับ ราคาอย่างนี้หายากนะ กับสภาพรถบอกเลยว่าสภาพรถนี้เกรด A นะครับนะ แล้วก็ภายในให้ดูก่อนนี่ครับนะ คนขับครับ แล้วก็คนนั่งข้างครับนะ ตัวเบาะอยู่ในสภาพดี เป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปรับสรีระแล้วเรียบร้อยนะ ตัวเบาะไม่ขาดไม่ยุบตัว ไม่มีการเสื่อมสภาพของตัวหนังนะ ให้ดูก่อน นี่ครับนะ แล้วก็ในส่วนของอ่าสิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ อยู่ในสภาพดีเหมือนกัน นี่เลย คาน A อยู่ในสภาพดี ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม พร้อมกับสแตนเลสกันรอยครับนะ เขียนคำว่า all new ครับ แล้วก็ยาริสนะ เป็นสแตนเลสแท้ครับนะ สามศูนย์สี่ นะ สแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ คืออะไร สามศูนย์ สามศูนย์สี่ นี่คือเกรดของอ่าสแตนเลสนะ จะมี สามศูนย์สี่ สามศูนย์สอง สามศูนย์เก้า นะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ นะ ที่เขาติดตั้งมาให้ พร้อมกับตรงนี้ครับนะ เป็น soft touch อ่าไล่ตะเข็บสีขาวมาให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้เป็นสีเป็น no black นะแจ่มๆ ออโต้ฝั่งคนขับครับ มี central lock ให้แล้วเรียบร้อย กระจกพับข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับ สวยไหม ผมว่าสวยนะ ได้ฟิล์มของไฮคูด้วย ฟิล์มนี้ยังไม่มีการเสื่อมสภาพเลย ฟิล์มนี้ดีๆเลยนะครับนะ สันเหลี่ยมจุดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลย ขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ มา นะ อาจจะแน่นๆนิดนึงนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับนะ นี่ตัวยางมีการ mark ครับนะ จากโรงงานครับ mark เหลืองนะ มีมาให้ รหัสยางมีมาให้ด้วย จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบสีเดียวกันกับตัวรถนี่เลยนะ มา ไปด้านในกันดีกว่า คันนี้นะสามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะ ผ่อน แปดพัน โจทย์ฟรีดาวน์มาหาผมเลย หรือใครอยากดาวน์นะ ใครอยากดาวน์ให้ค่างวดน้อยลงได้เหมือนกัน หรือใครอยากตัดสด ผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะ ผมมีข้อเสนอพิเศษให้ ติดต่อมานะ ติดต่อมา โอเคนะอ่าเลขไมล์ครับนะแสดงอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรครับนะ หน้าปัดให้ top speed มาที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แปดพัน รอบนะ ถือว่าโอเค ถือว่าสีสวยนะ อ่า ขออนุญาตปิดเครื่องเสียงแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวช่องติดลิขสิทธิ์ครับ โอเคนะ ก็พวงมาลัยครับนะ อยู่ในสภาพดีเลยนะ ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ครับนะ ไม่มีรอยแหวนไม่มีอะไรเลยนะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะ แล้วก็มีการรับสายวางสายสามารถใช้งานปกติได้เหมือนกัน หน้าจอขนาด สี่จุดสอง นิ้วครับนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ iPod ได้ Android Auto ได้ Apple CarPlay ได้นะ เต็มสูบครับนะ ในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของ Light Emergency ครับ มีมาให้แล้วเหมือนกันนะ เคยมีลูกค้าโทรมาถามว่าพี่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น เนี่ย ติดต่อมาพี่คันนี้ราคาเท่าไหร่ ในคลิปผมบอกราคานะ ไม่ใช่ว่าผมไม่บอกนะ อ๋อเกินงบผมวาซานนะ ก็ดูคลิปไม่จบกันเนาะนะนะ แต่ผมมีราคาไม่ถึง สามแสน ผมมีนะ ผมมีนะ แต่ลูกค้าก็ไม่เอานะครับนะ <laughs> โอเค ช่อง ดี ซี สองโวลต์ครับนะ มีมาให้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ถือว่าโอเคนะ พรมสวยๆครับนะ ด้านในตรงนี้มีอะไรผมขออนุญาตเปิดนะครับนะ คู่มือนะ คู่มือมีให้ครบครับนะ นี่เลยคู่มือยาริสครับ book service นะ มีให้ครบครับนะ นี่ครับ book service มีให้ครบเลยนะ ไม่ขออนุญาตเปิดสำเนาให้ดูนะครับนะ แต่รถทุกคันที่นี่ครับนะ เป็นรถมือหนึ่งมาทั้งนั้นครับนะ อ่า เพราะอะไรนะไฟแนนซ์ไม่จับรถมือสองครับนะ ต้องเอามือหนึ่งมาเรามาจับรถมือสองนะ มือสามมือสี่เราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนะ ผิดหลักเกณฑ์นะครับนะ ก็สวยๆครับนะ ตรงนี้ก็มียันนิดนึงเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะ ยันมหาอุดนะเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ อ่า สามารถเอาไปใช้งานได้นะ ยันมหาอุดนี้นะครับนะ ก็บูชาต่อได้เลยนะครับนะ โอเค ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ก็ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สวยๆนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ ครับก่อนจะไปดูห้องเครื่องนะ ผมขออภัยนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายด้านหลังครับนะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับนะ ตัวขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ นี่ครับนะให้ดูเลยสันเหลี่ยมคมๆการเก็บสายไฟอยู่ในสภาพดี ขออนุญาตดูหัวน็อตครับ คมกริบไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนสันเหลี่ยมคมๆนะซิลิโคนมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับนะ ถ้ากลมดิ่งมาหรือแข็งๆนะเอาเล็บจิกดูแล้วแข็งนะ ให้นึกถึงไว้เสมอว่าคันนั้นมีการถอดไปทำนะ ต้องมีร่องการใช้งานแบบนี้นะ ผมให้ดูก่อนนี่ครับนะ แล้วก็ตัวสีต้องเป็นแบบนี้นะ ออกด้านๆจะไม่เงานะครับนะ นี่เลย สีสวย ขออนุญาตเปิดครับ หัวน็อตคมกริบมาก แจ่มขนาดนี้หาที่ไหนได้ครับนะ ถาดรองมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ เขียนว่ายาริสเอทีฟ แล้วก็ด้านล่างครับนะมีอะไรมีอะไรมั่ง ผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะ อ่าผมขออนุญาตเปิดให้ดูครับนะ นี่เลยอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบครับนะ อ่าอุปกรณ์เติมลมมีให้ครบนะ ถ้าคันไหนมีอุปกรณ์เติมลมจะไม่มีล้ออะไหล่คันไหนมีล้ออะไหล่จะไม่มีอุปกรณ์เติมลม รถใหม่ๆจะเป็นอุปกรณ์เติมลมให้หมดแล้วครับนะ จะไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้วนะครับนะ ก็นี่ครับนะ เป็นไปตามวิวัฒนาการนะของรถสมัยนี้ครับนะ เป็นรถสมัยใหม่แล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะระดับแรกเลยครับนะมาดูที่ฝากระโปรงต้องตีตาโตโยต้ามาแบบนี้นะ ต้องเป็นฝากระโปรงแท้มานะอ่าถ้าไม่ใช่ฝาถ้าไม่ตีตามาแสดงว่าคันนั้นไม่ใช่ฝาเดิมนะไม่ใช่ฝาเดิม ต้องตีตามาอย่างนี้เลยนะครับนะ แต่ถ้าเป็นอ่าของ Honda จะดูยากหน่อยเพราะเขาไม่ได้ตีตา Honda มานะให้สังเกตที่สติกเกอร์นะถ้าเป็นของ Honda ของ Toyota เขาจะตีมาแบบนี้เลยนะครับนะบ่งบอก บ่งบอกว่านี่ค่าคือของแท้นะอ่าแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตครับนะทั้งบนและล่างเลย ไม่เคยโดนมันแจแตะมา อ่าเสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะไม่ค่อยสบายแต่พยายามจะรีวิว อ่า ให้ได้เห็นกันทุกคนกลัวจอไม่ทันกันไอ้ฝุ่นพวกนี้ออกนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้เพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่แต่ผมอยากให้เห็นสภาพเดิมๆของเขาเป็นยังไงนะครับนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพดีครับนะไม่มีฉีกขาดแน่นอนแล้วก็ในส่วนของห้องเครื่อง ตัวซุ้มโช้คอยู่ในสภาพดีนะ หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ มีให้ครบนะซ้ายขวามีบอกหมดนะครับนะคานข้างครับนะ มีมาให้พร้อมครับคานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมอยู่แล้วแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะไม่จำเป็นต้องรอสองปีนะแล้วก็ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันนี่คือเครื่องยนต์สี่สูบ สิบหก วาล์วเป็นเครื่อง วี พี ที ขีด ไอ อี นะสวยไหมเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันติดหนึ่งในสามของรถที่ประหยัดน้ำมัน ในประเทศไทยนะนี่คือ Yaris Ativ ครับนะจะมาทดแทนตัว Vios อ่าตัว Vios แล้วนะครับนะอ่าสีสวยนะสันเหลี่ยมคมๆตัวประเก็นนะประเก็นเครื่องไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอน น้ำมันเยิ้มไม่มีครับนะจุดเม็ดอาร์คชมพูนะจากโรงงานอยู่ครบครับนะ ส่วนของเหลว เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะลูกค้าไปนับหนึ่งใหม่นะครับนะ ไม่ว่าคันนั้นจะเพิ่งเติมมาเมื่อวานหรืออะไรทั้งสิ้นนะถ้าเข้ามาปุ๊บเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนะก็ไว้ใจได้ครับนะไว้ใจได้ก็ระดับเพชรยนต์แล้วติดหนึ่งในสามของประเทศนะแล้วก็ไฟแนนซ์เรามีทั้งหมดกว่าสิบกว่าไฟแนนซ์นะ มาสอบถามข้อมูลได้ เราไม่ใช่ว่าเต็นท์เล็กๆว่าลูกค้านั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวไฟแนนซ์มาหานะไม่ครับนะลูกค้ามาถึงแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับไฟแนนซ์รอทำเคสอยู่นะสี่ห้าไฟแนนซ์นะไฟแนนซ์หลักเรามีให้เหมือนกันแค่ลูกค้าพูดความจริงมานะว่าลูกค้าติดนั่นติดนี่นะเรามีไฟแนนซ์รองให้นะครับนะอ่าแค่บอกความจริงกันนะครับ ไม่ต้องกลัวผมนะผมไม่ใช่ไฟแนนซ์นะผมเป็นเซลล์ขายรถเรามาชนะไฟแนนซ์ด้วยกันนะครับนะในส่วนสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนี่ครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆที่สวยไม่น้อยแบบนี้ครับนี่คือ Yaris Ativ ครับนะ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะเลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น ถ้วนฟรีดาวน์ได้ครับผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะยาวๆไปเลยที่ แปดพัน นะครับนะสวยอย่างนี้หาที่ไหนได้นอกจากเพชรยนต์สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ